จากกรณีที่นางสิริพรประภาบรีเดนอายุ 45 ปี ชาวอำเภอศรีธาตุค่ะและชาวบ้านนับ 10 คนได้เข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ หลังโดนนายวีรยุทธ์หรือว่าปู่ฤาษีอุดรอายุ 39 ปี ตุ๋นเงิน 300,000 บาท อ้างว่ารู้จักกับทหารยศใหญ่ สามารถช่วยดำเนินการเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกของสามีชาวต่างชาติที่เสียชีวิตได้โดยเร็ว แต่เมื่อได้รับเงินไปแล้วค่ะ ก็ไม่สามารถดำเนินการให้ได้ และติดต่อไม่ได้เมื่อไปแจ้งความคดีก็ไม่คืบ จึงได้มาร้องเรียนให้ช่วยเร่งรัดคดี ซึ่งความคืบหน้ากรณีดังกล่าวเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ นายวีรยุทธ์หรือปู่ฤาษีอุดรได้เดินทางเข้าพบกับนายเจษฎาปานถึก ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เพื่อชี้แจงพร้อมหลักฐานสลิปการโอนเงิน การแชท ภาพถ่ายบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีเจ้าหน้าที่กอรมนมาร่วมรับฟังด้วยค่ะ โดยปู่ฤาษีอุดรนะคะ ชี้แจงว่าไม่ได้เป็นคนตุ๋นเงินเพื่อช่วยดำเนินการเรื่องมรดกของนางสิริพรประภาเพียงแต่ว่าให้โอนเงินผ่านบัญชีเท่านั้นค่ะ โดยนางสิริพรประภาได้โอนเงินเข้าบัญชีตนเองหลายครั้ง รวมแล้วเป็นเงิน 180,000 บาทค่ะ ไม่ใช่ 300,000 บาทตามที่กล่าวอ้าง จากนั้นค่ะตนก็ได้โอนเงิน 120,000 บาทไปให้กับทหารยศพันเอกนายหนึ่ง ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในภาพถ่าย และโอนไปให้ปู่ฤาษีมหารวย 20,000 บาท ที่เหลืออีก 40,000 บาท ตนเก็บไว้ใช้จ่าย ค่าเดินทาง ค่ากินอยู่ ซึ่งนางสิริพรประภาก็ไปหลงเชื่อนายทหารมากเกินไป ตนเองก็ได้ตักเตือนชี้ทางสว่างให้ แต่นางสิริพรประภาก็ไม่เชื่อค่ะทำให้ตนเองเสียหาย จึงได้มาร้องขอความยุติธรรมคืน ปู่ฤาษีค่ะยังบอกอีกว่าตอนนี้นะคะไม่ได้ติดต่อกับนายทหารคนนี้แล้วค่ะเพราะรู้ว่านิสัยไม่ดีชอบหลอกลวง ตนจะพาผู้เสียหายไปร้องเรียนทหารคนนี้ ส่วนเรื่องที่มีตำรวจยศพันตำรวจโทที่ผู้เสียหายอ้างว่ารับมาทวงเงินคืนจากตน แต่กลับมาช่วยเหลือตน และช่วยเหลือเรื่องคดีความ ตนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
นะครับ
นายทหารท่านนั้นอ้างว่ายังไงที่ว่าจะเอาคนเข้าเป็นทหาร อ้างว่าไงบ้างครับ
ก็คือเขาอ้างว่าปู่อุดรเพราะว่าพ่อมีโควต้าเดี๋ยวพ่อจะไปช่วยก็คือพ่อจะไปเอารายชื่อนามสกุลเอาบัตรประชาชนอะไรเนี้ยวุฒิการศึกษาก็คือม.6 ขึ้นไปนะ เอาไปเดี๋ยวพ่อจะไปยื่นให้แล้วก็เอาเราต้องมีค่าเสียคำเนียมอย่างนี้นะครับก็เสียไป ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำเนินธรรมขอนแก่นครับประมาณ10 กว่ารายครับ
ที่ไหนครับ
ที่ ดำเนินธรรมขอนแก่นครับ
แล้วตอนนี้เราได้ติดต่อกับนายทหารท่านนั้นไหม
ไม่ครับผม
สาเหตุเพราะอะไร
สาเหตุเพราะว่าผมรู้แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีผมก็เลยบล็อกเลยครับตัดปัญหาเลยเดี๋ยวมันจะเสียเราเยอะกว่านี้ครับแล้วผมก็เลย หารวบรวมผู้ญาติโยมที่เสียหายเยอะๆเนี่ยผมว่าจะเร่งงานให้เขาออกจากราชการแน่นอนครับ อาทิตย์ท่านเนี่ยผมอยากให้เกียร์ตาสว่างมากนะครับอย่าหลงเชื่อจน นะครับก็คือตอนนี้เขาก็เป็นคนที่